Welcome back to the Channel สองพันยี่สิบห้า นี้ Isuzu ได้สร้างกระแสแรงอีกครั้งกับการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย Isuzu MU-X ในเวอร์ชันใหม่ ที่ยกระดับทั้งความหรูหราความแกร่ง และสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายลุยแบบเต็มรูปแบบรถคันนี้ ไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นรถครอบครัวที่กว้างขวาง กับจิตวิญญาณของรถกระบะที่พร้อมพาคุณลุยไปทุกเส้นทางทั้งในเมืองและนอกเมือง การออกแบบภายนอกของ MU-X สองพันยี่สิบห้า นั้นเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างชัดเจนเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าโครเมียมทรงใหม่ ที่โดดเด่น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบแบบ Matrix Vision ที่ส่องสว่างได้ไกล และปรับองศาได้อัตโนมัติตัวถังมีความปราดเปรียว และดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงความบึกบึนตามแบบฉบับของ Isuzu ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ไฟท้ายเลดทรงแนวนอนช่วย เพิ่มความหรูหรา และยังมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ถึง ยี่สิบ นิ้วลุยได้ทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ นอกจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของภายในที่ Isuzu ให้ความสำคัญมากขึ้นในรุ่นนี้เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารสิ่งแรกที่จะรู้สึกได้คือความหรูหราที่มากขึ้นวัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารเป็นแบบ soft touch แทบทั้งคันเบาะนั่งหุ้มหนังแบบพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศที่เบาะคู่หน้า ส่วนเบาะแถว สอง และ สาม สามารถพับแยกได้อย่างอิสระ ช่วยเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระในกรณีที่ต้องการเดินทางไกลหรือบรรทุกของเยอะ จอแสดงผลกลางแบบสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Kenwood หรือ Bose แล้ว แต่รุ่นย่อยให้เสียงที่กระหึ่ม และคมชัดแบบรอบทิศทางมีช่อง ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ ครบทุกแถว พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้ทุกการเดินทางสบายยิ่งกว่าเคย อีกจุดเด่นสำคัญของ MU-X ใหม่ คือระบบความปลอดภัยที่ยกระดับมาอีกขั้นด้วยเทคโนโลยี เอ ดี เอส Advanced Driver Assistance System ที่มาครบถ้วนทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดในที่แคบๆเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาและเซ็นเซอร์รอบคัน พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความแรงไว้ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Turbo ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำรองรับการขับขี่ ทั้งในเมืองที่การจราจรหนาแน่น และทางลุยที่ต้องการแรงบิดแบบจัดเต็ม ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ให้เลือก พร้อมระบบ Terrain Management ที่สามารถปรับการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพถนนเช่นโคลนทราย หรือหินกรวด และยังมาพร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยให้การลุยทางทุรกันดารกลายเป็นเรื่องง่ายระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นทั้งแบบ double wishbone ด้านหน้าและ ห้า link coil spring ด้านหลังให้การทรงตัวที่มั่นคงและนุ่มนวลกว่าเดิม ด้านอัตราการประหยัดน้ำมัน MU-X รุ่นใหม่นี้ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนด้วยระบบ Eco Mode และระบบ Idle Stop ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเมื่อจอดติดไฟแดงหรือการจราจรหนาแน่นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นขับ สอง และไปจนถึง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปแบบขับ